ก็แปดหมื่นเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็นั่นแหละตอนนี้ได้สามสิบสี่ถังแล้วก็น่าจะน้อยๆกว่าแปดหมื่น
มาจ้าทุกคนเด็ดไปได้ประมาณเกือบสิบยี่สิบลูกนะคะ เอาไปฝากน้องตูลี่นะคะ
ดูสิคะลูกมารับน้องตูลี่แล้วนะคะ เอามาให้น้องตูลี่ กินดูสิลูกอร่อยไหม
สภาพลูกมันยังเป็นเล็กๆแบบนี้อยู่เลย
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะ โอ้ยวันนี้เพิ่งเลิกงานค่ะทุกคนวันศุกร์เนาะ บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ เพราะว่าวันศุกร์เราจะทำงานแค่หกชั่วโมงกว่าเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูป่ากันค่ะ ป่าที่เราว่านี้นะคะ ทุกคนก็เป็นป่าใกล้ๆโรงเรียนนะคะ ใกล้ ศูนย์เด็กของน้องตูลี่เนาะเลิกงานมาก็คือหัวฟูเลยค่ะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ทาลิปไปนิดนึงแล้วนะคะ ให้ปากมันไม่ซีดเนาะก็มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะคะ ก็ ก็เหมือนทุกปีนะคะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราทำมา หาเงินนะคะ หาเงินจากป่าฟินแลนด์นั่นเองนะคะ รายได้เงินแสนของเรานะคะ แต่ปีนี้เนี่ย เราคิดว่าเราจะไม่เอาถึงหลักแสนนะคะ ทุกคนเพราะว่า <laughs> คุยกันกับพี่เพลงเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเบานิดนึงไอ้ปีนี้เนี่ยเราก็จะแบบว่า เพลาๆนิดนึงไม่เก็บแบบว่าเอาเอาเป็นเอาตายแล้วนะคะ เพราะว่าเราเราเหนื่อยนะคะ ที่จริงเงินก็อยากได้นะคะ แต่บางทีกำลังเรานั่นก็คือ ปวดหลังนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ย แม่ก็ทำงานด้วย พี่เพลงก็ทำงานช่วงซัมเมอร์ด้วยนะคะ ทุกคนก็มีงานทำนะคะ เราจะมีเวลาไปเข้าป่า เก็บบลูเบอร์รี่มาขายให้ลูกค้าเนี่ย ก็คือในช่วงหลังบ่ายสามนั่นเองที่เราเลิกงานนะ ทั้งทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ แต่ข่าวดีก็คือนะคะเรา เราได้ออเดอร์มาตอนนี้ก็คือประมาณสามสิบถังแล้วค่ะทุกคนสามสิบถังแบบว่าเป็นลูกค้าเก่าของเรานะคะ ลูกค้าที่เรายังไม่ได้ ลงโพสต์ขายนะคะ แต่เขาก็ เขาก็ทักมาหามาสั่งกับเรา นะคะ สั่งสั่งไว้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือยอดอยู่ที่สามสิบสี่ถังนะคะทุกคน ถ้าคิดเป็นเงินไทยเล่นๆนะ ถ้าสามสิบถังมันก็ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรนะคะ ถ้าสามสิบสี่ถังบวกกับอีกสองร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยูโรนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยูโรเนี่ยจะอยู่ประมาณ อ่าถ้าพันยูโรจะประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะคะอ่าถ้าเจ็ดยูโรอ่าเจ็ดร้อยยูโรเนี่ยก็จะประมาณ โอ้ยตายแล้วคิดคำนวณยากจังเลยนะคะ ประมาณเกือบสิอ่าตัวเลขกลมๆประมาณ เจ็ดหมื่น นะทุกคนบวกลบคูณหารยังไงก็น่าจะประมาณ เจ็ดหมื่น แหละนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะมีมาอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ตั้งยอดออเดอร์ไว้ที่ สี่สิบ ถังนะ สี่สิบ ถังก็ประมาณ สองพัน ยูโรนะคะทุกคน สองพัน ยูโรประมาณ แปดหมื่น นะ เออ ถ้า สองพัน ยูโรก็ แปดหมื่น เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็นั่นแหละ ตอนนี้ได้ สามสิบสี่ ถังแล้วก็น่าจะน้อยๆกว่า แปดหมื่น ทุกคนคือเราจะไปดูป่าเนี่ย เพราะว่าเราจะตัดสินใจถูกนะ ว่าเราจะจะรับออเดอร์เพิ่มไหมนะคะ ถ้าหรือเราจะโพสต์ลงขายไหม ถ้าโพสต์ลงขายแน่นอนแหละ ลูกค้ามันตึมแน่นอนมันเยอะ เพราะว่าคนบริโภคอ่ะ บางทีมันเยอะกว่าคน คนเก็บขายนะทุกคน ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ร้อยกว่าถังแบบทะลุเป้าแบบโอ้โห สุดยอดเลย ปีนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวเก็บเอาแค่มีแรงนะคะ เก็บเก็บพอขาย เก็บพอได้เงินนะคะ เป็นขวัญถุงมาก็แล้วกัน ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ป่าเลยค่ะทุกคน ตามไปดูกันเลยว่าปีนี้มันจะลูกมันจะดกมันจะใหญ่หรือว่ามันจะได้เก็บหรือยังนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นะคะ เรากลับถึงเมืองไทยวันที่ อ่า ยี่สิบสอง มิถุนายนค่ะ และหลังจากนั้นก็วันที่
มาจะมาถึงป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่บงใส่บูทเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูป่าบลูเบอรี่ที่เราเคยเก็บกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็โอ้ยแดดออกแบบลำไรลำไรนะคะ ที่ฟินแลนด์ช่วงนี้ก็หนึ่งวันมีสามฤดูสี่ฤดูนะคะ ทุกคน ถ้าพี่น้องชาวไทยที่จะมาเก็บบลูเบอรี่เนาะ ก็ต้องเตรียมเสื้อกันนงกันหนาวกางเกงขายงขายาวมาด้วยนะคะ เสื้อกันฝนด้วย ก็ยิ่งดีนะคะ เนื่องจากวันหนึ่งเนี่ยมีสามสี่ฤดูเลยนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในป่ากันค่ะทุกคน ไปกันเลย
ตรงนี้ก็เยอะนะ เนี่ย เยอะแต่ลูกมันไม่เสมอกันทุกคนดูสิคะ ลูกมันมีสามรุ่นสี่รุ่นเลยนะคะ รุ่นสุกแล้วกับรุ่นกำลังสุก เนี่ย เนี่ยรุ่นแบบเหี่ยวแล้วก็มี เป็นไปอย่างนั้นอีก โอ้ย คืออะไรดู ดูรุ่นสี่ห้ารุ่นเลยค่ะทุกคน เนี่ย จะได้เก็บไหมเนี่ยหืโอ้ยโอ้ย ดูเอาทุกคนเอ้ย ปีนี้ มันจะ มันจะมีพอให้เราได้เก็บได้ อ่ะดูกองนี้ ป่าแบบเนี้ยจะเป็นป่าสูงนะคะ ป่าสูง แล้วคือ ถ้าแรงงานไทยมาเก็บเนี่ยแบบเนี้ย ที่เก็บแบบเอาตักตักใส่ ตักยากเลย เพราะว่าถ้าเป็นป่าแบบนั้นเนี่ย ต้องเป็นป่าโล่งนะคะ ถ้าเราใช้ที่ไม้ตักตีเอานะคะ ต้องแบบเป็นป่าโล่ง ป่าต้นมันเล็กๆ มันถึงจะสะดวกในการตี ถ้าเป็นป่าแบบนี้เนี่ย มันต้องคอย เก็บกิ่งเก็บอะไรออกเนี่ยค่ะเพราะว่าต้นไม้พวกนี้มันเยอะนะคะ ตรงนี้ก็จะบางนิดนึงนะทุกคนแต่ก็ถือว่าใช้ได้ถ้ามันสุก สุกหมดแล้วเนี่ยก็น่าจะโอเคแหละ แต่ก็อยากไปหาที่แบบว่า ดกๆแล้วมาถ่ายเพื่อนๆดูไงเนี่ย มันก็โอเคนะมันไม่ใช่ว่าขี้เหร่เลยนะปีนี้เนี่ยแต่ประเด็นคือมัน มันยังไม่ถึงเวลาของมันมันมีหลายรุ่นเนาะตรงนี้เยอะอยู่ตรงนี้เยอะ เนี่ย เพราะว่าถ้าถ่ายออกกล้องปุ๊บ เพื่อนๆจะมองเห็นแต่ ลูกที่มันเป็นลูกสีน้ำเงินเนาะลูกดำๆเนี่ยค่ะแต่ถ้ามองกับกล้องของจริงเนี่ย มันจะมีทั้งลูกเขียวลูกอะไรอยู่ข้างล่างโอ้ยตรงนี้ได้อยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยแต่ถ้ากล้องมันบลูเบอร์รี่มันไม่ค่อยขึ้นกล้องนะทุกคน ก็คือตัวจริงเนี่ยเขา เขาจะดกกว่าในกล้องนะฉะนั้นเวลาที่เห็น ช่องไหนที่เขาทำคลิปแบบว่า โอ้ยดำเมี่ยมเต็มเนี่ยของจริงอะดกดกกว่า ใน ในกล้องอีกนะคะในวิดีโออีกนะเนี่ยนี่ก็ดกนะคะเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย เนี่ย กิ่งนี้ก็เนี่ยดู ลูกมันเดี๋ยวเด็ดให้ดู ถ้าน้องตูลี่มาเนี่ยก็คือ น้องตูลี่น่าจะเก็บกิน <laughs> เก็บใส่ปากเลย เดี๋ยวเรามาดูขนาดของลูกกันประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะคะทุกคน แล้วราคาปีนี้ก็ หลายๆเจ้าหลายๆคนก็เริ่มต้นที่ราคาเดิมนะคะก็คือหนึ่งถังนะคะหนึ่งถังเนี่ยประมาณห้าโลถึงหกโลเนี่ย เขาเราก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาท หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะถ้าตีเป็นเงินไทยมันก็ยากเนาะเรียกง่ายๆก็คือประมาณ ห้าสิบยูโรนะคะเนี่ยทุกคนห้าสิบยูโร ประมาณห้าโลหกโลนะกว่าจะเก็บได้เต็มถังนี้ก็หลังหักเลยนะคะอืมเดี๋ยวชิมดูก่อน ดูกอนี้ค่ะทุกคน <laughs> มีสามรุ่นแล้วรุ่นใหญ่รุ่นเดอะ แต่ก็น่าจะโตทันกันอยู่นะคะเนี่ย นี่ลูกเขาใหญ่นะทุกคนไม่ใช่ขี้เหร่เลยนะปีนี้เนี่ยลูกลูกโอเคใช้ได้เลยลูกที่แบบว่า พอเก็บได้แล้วเนี่ยแต่ก็ต้องรอเพื่อนเขาก่อนไงเพื่อนเขายังเขียวอยู่นี่ นี่แบบนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยยังเขียวอยู่เนี่ยเนี่ยค่ะ อืมแล้วหยิบเก็บกินใส่ปากก่อน วิตามินชั้นดีนะคะแต่ทำไมเราไม่กินกันเนาะตรงนี้ค่ะ ต้องนั่งละ โอ้ยทำไมมัน ลูกมันแน่นนะเนี่ย เยอะเลยแต่ทำไมหญ้ามันเยอะจังเลยดูค่ะ เนี่ยมันเป็นลูกแดงลูกม่วงยังแบบว่ายัง ยัง ยังเก็บไม่ได้ทุกคนเนาะก็วันนี้พามาดู ก็หลังจากนั้นก็ อาจจะแอบมาจอบดูอีกสักรอบนึงหรือไม่ก็มาเก็บเลยนะคะ แต่ก่อนตรงนี้เนี่ยคือแบบว่าดกมากๆเคยมาเก็บโอ้ยเดี๋ยวกินดูก่อน ลูกใหญ่ อืม โอเคหวานใช้ได้ หวานอมเปรี้ยว โอ้ยสะออนต้นนี้แด้ทุกคนดูค่ะ ลูกลูกลูกใหญ่นี่ใหญ่มาก ลูกใหญ่นะคะ แล้วดูลูกที่กำลังจะ <laughs> จะเปลี่ยนจะกลายร่างเป็นสีม่วงดูทุกคนดูค่ะ อยู่ในก้านเดียวกันอยู่ในกิ่งเดียวกัน อืม เนี่ย ถ้าเจออย่างเงี้ย สักประมาณ ดูค่ะ ประมาณสักแบบว่าสิบยี่สิบกอเนี่ยก็ก็เยอะแล้วนะเนี่ยดูค่ะ เยอะเขาเยอะแล้วนะ ถือว่าได้อยู่ หมุนมาทางนี้นิดนึงอ่ะ เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่สุกก็นั่งอ้อมตักไปเลยทุกคนนั่งเกี่ยวที่ตักไปเลยรู้สึกว่าปีนี้ <laughs> แม่จะต้องซื้อที่ตักใหม่เพราะว่ามันหักแล้วนะคะที่ตักอันเก่าเนาะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆอุ้ยตกใจคิดว่าใครจะพาเพื่อนๆอ่า ไปซื้อถังกันนะคะ ถังที่เราจะเอามา ขายใส่ขายให้ลูกค้าเนาะไม่รู้ว่าปีนี้ราคาจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าทุกปีเนี่ยมันจะประมาณ ถังละสองยูโรก็ประมาณแปดสิบบาทนะคะทุกคนอุ้ยนี่ก็สวยนะดูค่ะ มันได้ได้อยู่มันใหญ่ แล้วมันก็มีอันเล็กด้วย <laughs> มาจากทุกคนเด็ดไปได้ประมาณเกือบสิบยี่สิบลูกนะคะเอาไปฝากน้องตูลี่นะคะเพราะลูกมันดูใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยทุกคนก็เลยว่าเดี๋ยว เก็บเอาไปฝากน้องตูลี่ตอน ที่ไปรับน้องดีกว่าเดี๋ยวเราออกจากป่ากันเลยค่ะทุกคนไป ไปกันเลยค่ะ ดูสิคะลูกมารับน้องตูลี่แล้วนะคะเอามาให้น้องตูลี่กินดูสิลูกอร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมากหวานหรือเปล่า หวานไหม มะ เกีย
Mitä se tarkoittaa?
หวานไหมคะ มะเกียไหม อืมหวานค่ะ
One. One car.
อืมเดี๋ยวเราไปตลาดกันต่อไปซื้อถังนะคะทุกคนไปกันเลยค่ะ นี่ใหญ่นะเครื่องไม่เลยเนี่ย เห็นแล้ว
Ka. Bus. Ka.
เรามาถึงที่ซื้อถังเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปจอบดูพี่เพลงนะคะ เพราะว่าที่ทำงานพี่เพลงเนี่ยอยู่ข้างหลังร้านที่เราจะไปซื้อถังกันค่ะทุกคน แต่เราไม่ได้ซื้อนะคะ เนื่องจากไปเช็คราคาดูแล้วคือมันแพงมาก มันถังละสองยูโรกับอีกสี่สิบเก้าเซนต์นั้นอยู่ที่ประมาณถังละหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน ฉะนั้นเราไม่ซื้อค่ะ เดี๋ยวไปซื้อร้านอื่นนะคะ และหลังจากนั้นเราก็แวะร้านดอกไม้ค่ะทุกคน เอาดอกไม้ไปให้วันเกิด วันนี้เป็นวันเกิดของย่านะคะ ตูลี่เลือกดอกไม้เองกับมือเลยนะคะปีนี้คุณย่าอายุครบ
ว่าซึมคือมาไป ว่า
เจ็ดสิบห้า ปีค่ะทุกคน แล้วหลังจากนี้เราก็จะกลับบ้านกันค่ะ สำหรับคลิปนี้พวกเรา Timo Roosa ไทยฟินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Separate ages.
Dårlig.